สวัสดีครับพบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับครับ ตามสัญญาครับมื้อนี้คลิปที่2ของไล่แห่หนองค้อนสะอื้นครับ เคียงสายเลยครับ A minor มีลามีสายลางมี สาย2ล่าสาย3มีมีต่ำหรือมีผู้เฒ่าร่วมแล้วเป็นมีลามี ครับหรือเหล่าขวดหนึ่งเหล่าขวดหนึ่งนะครับครับผมสิขอทบทวนเล่นน้ำลองไปก่อนนะครับโดยคลิปที่แรกที่เฮา ฝึกกันมาเนาะครับ ครับนี่คลิปที่แรกผ่านไปนะครับต่อไปคลิปที่2เฮาที่ฝึกกันมื้อนี้ครับผม ครับมี6แถวครับเอามาอีกเทื่อนึงครับ ครับมาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ แถวที่แรก เป็นขึ้นทางลำพื้นเลยครับ ถนัดนิ้วนางก็ได้นะครับ นิ้วกลางครับนิ้วซี่กลางครับนิ้วนางถึกแล้วครับ โดลาโดเลมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา ซ่อนสาย3ครับ ซ่อนนี่เฮาบ่ดีดเฮาตบเอาครับ ครับผมต่อไปแถวที่2ครับ ทีเลมีลาลานี่ใส่สาย2เป่านะครับ ทีเลมีลา เล่เฮาบ่ดีดเฮาตบเอาครับ เป็นท่อนฝึกได้ดีมากๆนะครับ เอาไหมครับท่อนที่2ทีเลมีลาทีเลมีลา เฮาเอา1กับ2ต่อกันครับ ครับต่อไปแถวที่3ครับ ทีเลมี ฟามีลา ฟาลามี ลา เอาไหมครับแถวที่สามทีเลมีฟามีลาฟาลามีลา เฮาดีดลงอย่างเดียวก่อนครับใหม่ๆ ขันเฮาดีดคล่องแล้วเฮาก็ดีด ครับ ฟามีลา มีนี่ดีดขึ้น ฟามีลา เอาไหมครับแถวที่สามทีเลมีฟามีลาฟาลามีลา เอา1 2 3ต่อกันครับ ต่อไปแถวที่4ครับ ทีเลมี ลาฟามีเล ฟาลามี ทีเลมีลาฟามีเลฟาลามี เอา1หอด4ครับบัดที่นี้ ครับต่อไปแถวที่5ครับ โดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด โดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด แถวที่6แถวสุดท้ายครับ โดเลซอนมี ลาซอนลามีซอนลา เอาไหมครับแถวที่6โดเลซอนมีลาซอนลามีซอนลา ครับ สำหรับตัวโน้ตผมจะพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างเนาะครับ ให้เฮาคลิปหน้าจอแล้วก็มาจด จดแล้วก็ท่องเลยครับ โดลาโดเรมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา ทีเรมีลาทีเรมีลาทีเรมีฟา ฟามีลาฟาลามีลา ทีเรมีฟามีเลฟาลามี โดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดโดเลซอนมีลาซอนมีโดเลซอนมีลาซอนลามีซอนลาลาเฮาใส่ตัวนี้ครับลาซอนลามีซอนลามันสิวนครับลาซอนลามีซอนลาลาซอนลาลาซอนลามีซอนลาครับคันเฮา ฝึกแล้ว พอคล่องแล้วเฮาเอามาต่อกันครับคลิปที่แรกวิดีโอคลิปที่แรกมันก็สิเป็น ต่อด้วยคลิปที่2ก็สิเป็น ครับ จบครับคันบ่จะจบแล้วนี่คันเฮาอยากต่อไปก็เล่นเพลงหรือเล่นลำเพลินต่อเลยครับเล่น ไล่ลำเพลิน หรือสิลงมาล่างไปจักสี่ก็ได้คือเก่าครับได้คือกัน เป็นพ่อ <coughs> ความ ที่ผมส่วนฝึกครับ คัน เฮาสนใจหลายครับลึกไปกว่านี้ก็ให้เฮาเข้าไปใน YouTube กดเข้าไป สะอื้นฝึกน้องพรฝึกสะอื้นน้องพรลายแห่ครูบาอาจารย์เพิ่นลงไว้หลายท่านครับ ละเอียดหลายผมเอามาแต่ในหันล่ะครับ ของผมเอามาลงมาส่วนพี่น้องฝึกนี่ พ่อเป็นแนวทาง มาส่วนกันฝึก มาแชร์ประสบการณ์ บ่แม่นเป็นการสอน พ่อเป็นแนวทางครับ ให้เฮาฝึกดูๆ เทียละแถว ครับ ตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างแคปหน้าจอแล้วก็มาเขียนโน้ตเขียนดูๆแล้วก็ท่องนะครับเอาอีกจักรอบครับ คลิปที่2นี่เนาะครับ เอาไหมครับ ครับขันเฮาสิต่อไปอีกอะ ไปอีกก็ได้คือเก่านะครับเนาะ ให้เฮาคอยฝึกเทียละแถว ครับค่อยๆฝึกเอาครับ ข้อสำคัญ เข่งสายให้มันถือมีลามีครับ สิเรียนพิณสุเทียแต่ละเทือ ให้เฮาเข่งสายครับคัน ยามมันเหนียวมือเฮาก็ใส่ผ้าเช็ดนะครับเนาะ มันแท้มันเล่นยามคืนยามมื้อเช้านี่มันสิเป็นเหี่ยนะครับให้เฮาผ้าเช็ด มันจะค่อยบ่เหนียวมือครับ สำหรับ วิดีโอของผมนะครับอยากเบิ่งช้ากว่านี้ก็แตะหน้าจอนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ทางเทิง ทางอันสูงสุดนะ เบิ่งโตคือหัวน็อตโต หกเหลี่ยม เฮาไปแตะหม้องหันมันได้ขึ้นตัวหนังสือใส่ลายเฮามากลมเบิ่งอย่างน้อยว่าความเร็วในการเล่นปกติอยู่หม้องใดเฮามาแตะหม้องหัน เฮามาเลือกเอาสิเอา 0.75 หรือ 0.50 มันสิช้าไปเรื่อยๆว่าเนาะครับ ซึ่งการเล่นอยู่นั้นมันสิเป็น100กันดอก 100% คันเฮาสิเอาช้ากว่านี้ก็ 0.75 เฮาก็ฟังช้ากว่านี้มันก็สิเยินไปกว่านี้มันก็สิเป็น ตอนบ่ทันได้กดมันสิเป็น บาดเฮากด 1.75 0.75 มันก็สิเป็น บาดเฮาไปกด 0.50 มันสิเป็น มันเป็น slow motion ซึ่งสามารถ เฮ็ดได้ของทุกครูบาอาจารย์ที่ลงเป็น YouTube นะครับเฮาสามารถแจะนำก้นเพิ่นก็ได้ แม่นผู้อ่านโน้ตบ่ได้บ่ฮู้จักตัวโน้ตหังแต่ว่าเบิ่งมือ ค้ำไปนำเพิ่นช้าๆแล้วก็แตะหยุด stop ไว้เฮาก็มาแจะหม้องนี้ล่ะ แล้วก็ไปจดไว้นี่เขาเอิ้นว่าแจะเนาะครับเนาะ อย่าลืมเด้อครับแคปหน้าจอไว้เขียนโน้ตดูๆแล้วก็มาท่อง สำคัญมากๆครับท่องได้ เล่นได้ไวท่องบ่ได้ก็เล่นได้คือกันแต่ว่าเล่นได้ช้า อันท่องตุกกุกกะกะ เฮามาเล่นก็เป็นกุกกุกกะกะ มันสิ สัมพันธ์กันเด้ครับ ลองเบิ่งครับฝึกดูๆครับอิหยังก็สู้ฝึกดูบ่ได้ แต่ละแถวนะครับไอ้ลายน้องพรสะอื้นลายแห่นี่เป็นท่อนฝึกได้หมดครับ เอาเลยครับ แถวละห้าเทื่อจังซี่เนาะ ครับอีกตัวหนึ่งอ่ะ ครับแต่ละแถวเฮามาเฮ็ด ทอดเที่ยละห้าเที่ยเอ้ยแถวละห้าเที่ย10เทื่อกันแล้วแต่เฮา <coughs> มันสิ จำได้ดีครับลองเบิ่งเด้อครับบ่เสียหายหยัง เฮ็ดความชำนาญเกิดจากการทำซ้ำบ่อยๆอันเฮาเฮ็ดซ้ำดูๆมันก็เกิดความชำนาญหรือทักษะนะครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับ ไล่อีหยังเพลงหยังก็สร้างให้เฮาเฮ็ดดูๆมือเฮาล่ะครับ ตอนแรกเฮาดีดลงอย่างเดียวบาดเฮาคล่องแล้วเฮาก็มาดีดลงดีดขึ้นดีดลงดีดขึ้น นั่งเฮ็ดอยู่หั่นล่ะครับ พิณในมือเฮาปิกอยู่ในมือเฮาคันมันเสียดูหลายก็ตัด ขวดน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาอย่าลืมนะครับ ผมสิพิมพ์ไว้ตัวโน้ตพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างครับ ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนา เพื่อนร่วมทางครับโชคดีครับ สู้ๆครับ